สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดไข่ Golden Imperial Scroll หน้าตาเป็นอย่างนี้ ภายในไข่ก็จะมีไอเทมหมวก Crusader หมวก Knight มัฟลม น่าจะ earn อยู่นะ ถ้าเราเปิดได้ 3 อย่าง Shadow Swordman Shadow Earring Swordman Shadow Pendant Lapis Shadow Pendant นี่ หมวก อันนี้น่าจะเป็นหมวก Knight บวก Strength 5 HP 300 ทุกๆ 3D บวก Hit 3 ATK 3 เป็นหมวก Knight ครับ อันนี้มองผ่านๆไปแล้วกันเราไม่ได้เล่น Knight นี่ ผมอยากลองมากๆ หมวก Crusader Strength 5 เลือด 300 ทุกๆ 3D บวกเลือด101 ฮิต3บวก ATK 2 per level Spear Mastery ก็คือบวก 20 ถ้าตีไปถึงบวก 5 Increase Damage Holy Cross 10% Increase Physical Damage Shadow Red Demon 10 เปอร์ทีเด็ดมันอยู่ที่มัฟลมครับผม กันไกล กันไกล 5 เปอร์เหรอ แล้วก็กันเพิ่มอีก 1%ทุกๆการตีบวกตึง ผมบอกเลย มัฟน้ำนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่า Freezing will be increased อันนี้ก็เฉยๆ อะไรก็ไม่รู้ ผมพูดตรงๆว่าผมอยากได้มัฟลมมาก มัฟลมกับหมวก Crusader เพราะว่า ผมดันไปดีซื้อหมวกจากตลาดมาตีบวกแล้วมันติดแดงครับ แล้วมันข้องใจนิดหน่อย ก็เลยจะมาจัดซะหน่อยอยากจะลอง damage เหลือเกิน ว่าหมวกอันนี้กับหมวก Queen อันไหนจะแรงกว่ากัน เอาไป9ฟอง ไป เหลือไว้ประมาณ1,000เราไปซื้อพวกใบ AB ปาทะ Crusader เราต้องไปพอนเทล่าขออนุญาตละกัน ผมอยากจะลองมากๆว่ามันแรงแค่ไหน แต่มันใช้ใน war ไม่ได้นะพวกหมวกพวกเนี้ย เรามาสายล่าบอสซะด้วย ไป ลูด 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 เปิดไข่ที่ไวมาก ได้อะไรบ้างกูไม่รู้ ได้ไหม มัฟลม2เหรอ โอ้โห มัฟน้ำ3มัฟลม2เฮียแต่ของที่อยากได้ไม่มาดิเฮียเอ้ย กูแตก อีรู1ก้อน HE ไม้บอสก็ไม่มา โอ้โห กูแตก เปิดแบบเงียบๆ เปิดแบบเหงาๆ กูแตก ไข่นี้กูไปรอด เดี๋ยวเก็บของที่ต้องใช้ก่อน หมวกอะไรวะเนี่ย หมวกอะไรวะดูดิ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะบ้า หมูทอง increase HP and SP recovery rate 5% เหี้ยกูสาเปิดแบบเงียบๆอ่ะ นิ่งๆอ่ะ แบบสุดตานอ่ะ หมวกนี้เดี๋ยวเราเอาไปย่อยแม่งเลยแล้วกัน ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าขั้นต่ำมันต้องบวก7อะครับ ไป ได้กี่ฟองวะ 10 ฟองโกลเด้นเข้าไป ย่อยเข้าไป 30 ฟองครับ ว้ามา ปึ๊บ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 นิ่งจิ๊บชื่อกูไปไหนอะหนุ่ม โอริอีลูอย่างละก้อน สองก้อน กูแตกอะไรวะเนี่ย Max HP 10 per upgrade level of item ASPD บวก 1% ไม่เพิ่มสักหนึ่งเลย Swordsman กูช็อกกูแตกไม่จริงใช่ไหมเหี้ยไม้บงไม้บอสไม้เบิร์ดอะไรมันหายไปไหนหมดอานุ่มใช่ป่าวะมีไม้บอสด้วยนี่ กูแตก แตกสลายเป็นเสียงแหลกละเอียดเป็นผุยผง
มึงดูให้ถูกนะตีอันที่ไม่ต้อง re-op นะแต่เดี๋ยวมึงก็ต้อง re-op มาอยู่ดีปะถ้ามันสี่
ถ้าเป็น40%
40% กับ 30
ขึ้น 4เอา60ก่อนนิ่งๆ8 9 10
ของจริงยัดแม่
เฮีย
กูมา
easy สัตว์อ่ะ
อีเหี้ยกูมาเดี๋ยวนึงกูไปถามว่าแบบว่าทำไง
เว้ ย
ประกบไปที่นั้นฟังก์ชันในแลนฟังก์ชันในแลนฟังก์ชันเหมือนแลน
ไม่เดี๋ยวเอาชัวร์ก่อนเดี๋ยวเอาชัวร์ก่อน แป๊บฮัลโหลพี่มันทำ TRC ยังไงครับพี่วีอยู่ปะมีใครรู้ไหมโอเคไออันนี้มึงรู้ชัวร์ปะเนี่ย
เอ้า กดในสมุดไง
ไม่ไอทั้งหมดจะรู้เดี๋ยวเอาเบสซิ่งก่อน
กดในสมุดไง ควายเย็ดแม่เหี้ยโง่
อ่ะ
แชร์จอมา
กูต้องเอาไอ้เหี้ยนี่ไปย่อยใช่ไหมอันเนี้ย
มันต้องเอาไปย่อยเป็นหินก่อน
พี่ไม่มีอดัมเบสซิ่งเลยเหรอเฮ้ยไม่มีเบสซิ่งเลยเหรอในตัว
อาดาม
มีดิ ไม่เบสซิ่งอ่ะ
นี่ปะ
เนี่ยใช่
อาดามเบสซิ่ง
นี่ไงพี่
ไอเบส
พี่
วีมาแล้ว
ซิ่งนี่ไง
ชาวีมาแล้วใช่ไหมพี่ถูกนะ
เจ็ดเออ
เฮียถาม
โอเค
อันนี้เย็ดอะไรเนี่ยอันนี้เย็ดที่อะไรเนี่ย
ยาวยิบหายเลยสัตว์
โนกด cancel กด cancel กด cancel ไป
ไอสัตว์
คราวนี้เอาออกมา
ปึ๊บ
เปิดกดสมุดกดสมุดช้านะไม่
ช้าง
ไม่เลื่อนขึ้นอันบน
อันบนอันบน
ครับ
อันนี้อันสามเออเอานินจาเอากระจาย
ครับครับ
อันนี้ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป ไม่
แต่
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่มึงต้องเบสซิ่ง
ช้าแต่
เอออย่าเพิ่ง
ด้วยเต้ยมีเบสซิ่งยัง
เอาคลิกอันบน
มี
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
คลิกอันบนแล้วก็เพิ่ม missing เออเพิ่ม missing 10 อัน
มึงไม่ได้เอามามีบ้านในตัว
เอามาเอามาเอามา
มี 90% นี่เหรอ
เออ90%เนี่ยแหละไป
ฮะ
แน่ใจแล้วนะ
เออ
เอา
โอเค
ขึ้นแล้วไง
เฮ้ย
โอเคขึ้น
ทีเกตนั่นไง
ได้
โอเค
ที บอกต่อเลย
ดีมากน้องเสีย
รีออฟรีออฟ
สีแล้ว
ตีก่อน
บวกก่อน
บวกก่อนบวกก่อน
ก่อนดิ
บวกไม่ได้
บวกก่อนบวกก่อน
บวกก่อน
แป๊บนึงไอ้สัตว์
ตีบวกก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เต้ยทุกๆหนึ่งปีบวกมีผลเยอะมากเลยกับมันเนี่ย
ใช่ไม่ต้องบวก10
กูบอกได้เลยเต็มปากเลยมึงต้องใช้ขั้นต่ำคือบวก9อ่ะไม่บวก9มึงไม่ต้องเล่นมึง กาก
ดำหมดปะดิ
ไก่อีกแล้วไอ้เหี้ย
เอาแค่บวก9พอไม่ต้อง10 9ไม่ได้ยากมาก
เอ้ย10 กับ 9มีผลดิ
ใช่เหรอ
ติดไปเลย
พี่ลองละ
ไปเลยสิบไปเลย
ง่ายดีว่ะอ้าว
โอ้ย
โยโย่
โยเจิมโยเจิม
โอ้โหเย็ดแม่ น้องโยโย่มึงเงียบๆน้อง
เกี่ยวอะไรมันเกมมันไม่มีระบบดูดเสียงซะหน่อย
เฮียดาวกูพอเปล่าวะ เอาหกเอาขึ้น7ก่อนขึ้น7ก่อน
เอาซ่อมไป
เยอะ จบแล้วแตกแดง
ถ้าซีต้องใช้ซีซ่อมมาพ่อมึงตายแน่นอนเลยสัส
พ่อเฮีย อ่า
ไม่ใช่
กลับไปถูกนะ
เออมึงตีไปเถอะขึ้น7อ่ะ อาดามรอมึงอยู่
ใช่เมื่อวานได้มาตั้ง300โคตรเยอะเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันจะเหลือนี่นั่นไง8 9เอา9พอถ้าได้นะ จบไป
จบแล
พอ้
ว
เอาไง
แล้วพอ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 ก่อนพอก่อนมึง
พอแล้ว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 
เลยกินเลย
ไม่พอแล้วเก็บไว้เก็บไว้
ไปออฟไปไปออฟไปอาดา
กิน
อย่า
จะหมดแล้ว
เลย
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่อาดามันไม่พออาดามี600นี่เอาไง
ไม่มึงเก็บไว้มึงเอาแค่นี้ก่อนมึง re-op ก่อนมึง
อ่ะ
re-op ให้ได้3ช่องก่อนมึงอย่าเพิ่งทำ step นู่นอย่างโง่
โอเคโอเคอ่ะค่อยๆเล่น
อ้าว
เอา
ดวงมึงโคตรดีแล้วเนี่ยมึงทำได้ตั้งเยอะขายไปนี่
ก็ได้แล้วนี่
เท่าไหร่นี่
หายเหรอ
1,000กูซื้อเดี๋ยวกูปาหัวพ่อมึงแทน
โอ้โห
นี่ไงสาม
7% ไม่มันต้องเอา3ช่องเลยเหรอวะ
ก็มึงรีไปเถอะเดี๋ยวมันก็ออกมาเองแหละอันไหนก็ได้ที่มึงคิดว่ามันแจ๋วอ่ะ
โอ้โหสว่างหมดเลยวะ
สองช่องก็แจ๋วแล้วผมว่า
สองช่องแบบเอาให้เกิน150อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ไง
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
สว่างสว่าง
เหี้ย
เหี้ยเลข
ไม่
สามช่องไอ้
โคตรสว่างหมา
กะละ
สัตว์น้ำตา
เลยวะ
ยังไม่เท่าช่องเดียวเลย
สว่างสว่าง
ไอ้เหี้ย โอ้โหลบ
ไปลองก่อนพี่เดี๋ยวพี่ลองมอง
เฮ้ยใครขับแล้ววะเฮ้ย
ไปลอง
เออมี
ดีครับพี่เต้ครับผม
ดีครับพี่เต้ย
เอานี่แมนนี่พันแมน
ครับผม พันแมนใครวะ
คนในกิวไง ที่เขาถามถึงว่าพี่โก้ไปไหนอะเมื่อกี้
อ๋อ ไอ้เหี้ยปัญหาแล้ววะเพื่อน
อุ้ย
เออมันก็ได้เองแหละ
ไม่น่าใช่เมืองนี้วะ
อาเบอร์ต้า
มึงอย่าหาทำบวกสิจนกว่ามึงจะได้ออฟไปนี้นะ
โอเคโอเคโอเค
อาเบอร์ต้า
ฟังกูนะ
อ่า
มีใครเจ็บเนี่ยในห้องไทยก็มี
อะไรไทยก็มีเหรอ
แตกสองที่แม่งเลย
แต่กูดิ
ของโยโย่นี่7 7D 6BA อะ
ใช่ใช่ อุ้ยโอนมาหมื่นเลยอ่ะพี่
นายโยแบ่งบ้างดิ
โอ้ออฟสวะ
ขอ100
เดี๋ยวไปหาดาวค่อยขุดหาดาว
ไปละ
หมื่นอ้อนหน่อยโอ้ไอโย
ใช่ โอนมาหมื่นออนนี้
นายโยแบ่งมา100
เอาไปเลย
กูเอา50ก่อน
<laughs>
กูไม่อยากได้อยากมีหรอกแกงเขาไม่กูเลยได้มาละ50
เหมือนที่พี่ฟ้าได้มา